สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เฮาก็สิมาเก็บบักถั่วกันเนาะ บ่มีเวลาขึ้นมาสองมื้อ บักถั่วเฒ่าหมดแล้วเบิ่งเนี่ย เฒ่าหมดแล้ว มื้อนี้เฮาก็สิเก็บบักถั่วไปผัดกะเพรา เฮาอยากกินผัดกะเพราลูกชิ้น บักถั่วสดๆ เลย นี่ โอ้ สี่ฝักแหละ งามเนาะ โอ้ ได้หลายเติบอยู่เด้มื้อนี้ โอ้ มีอีกจักหน่อยหนึ่ง เรียบร้อย ทุกคน ทุกคน นี่ โอ้ ได้กำบักอย่างใหญ่เลย บักถั่วสี่ต้น เอ้ย บ่แม่นสิ สองกระถาง สามกระถาง กระถางละสองสามต้น เบิ่ง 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 ป๊าด เบิ่ง เบิ่งผักเฮา ว้าด กวางตุ้งดอกไม้ไฟ ป๊าด ป๊าด ไป เอาไปผัดกะเพรากัน